คือมันไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้หรอกแต่แก้
อาจารย์เชิญนั่งแถลงกันค่ะนั่งแถลงกันค่ะนั่งแถลงกันก่อนค่ะ
แถลง
แถลงกันค่ะ
แถลง
ค่ะ
อ่ะ
เออนั่งโต๊ะไม่ต้องก็ได้ตรงนี้
อ่ะ เรากำลังพูดถึงกรณีของ
เออ กรณีอย่างที่
พอเริ่มต้นก็ให้กูแถแล้ว
ไม่ใช่ก็คือสงสัยเพราะว่าช่วงตั้งแต่อาจารย์ไปตรวจบ้านเขาเนี่ยเขาไปฝึกวิชาที่บ้านภูเขาบ่อยนะครับบ่อยขึ้นเพราะตอนแรกเขาไปไม่ถูก
อ่า อ่า
พอเขาบอกเขาจะไปหาอาจารย์เราพออะไรเขากลับบ้าน
อ่า
<laughs> ตอนนี้เขาไปเป็นแล้วก็ไปฝึกวิชาวันก่อนก็เจอทีนี้เขาก็เลยกังวลว่าไอ้ที่เขาไปทำแซกีมาที่มันไม่ถูกเนี่ย พอเขาทำแล้วชีวิตเขามันก็แย่ลงกิจการจากรถ40 คันเหลือ2 คันอะไรเงี้ย
อืม เออไอ้เจ้าเนี้ย
มันจะแก้ได้ไหมครับ
อาจารย์ให้ยาเข้าไปแล้วนี่
ได้ให้แล้วครับ
แต่ว่าบ้านถ้าบ้านเขาเสร็จเนี่ยหรือถ้าเจอเขาอีกทีอาจารย์จะให้ยาไปติดที่บ้านไอ้บ้านที่อาจารย์สั่งสร้างบ้านฟ้าปิดฟ้ากระจก
ครับครับ
บ้านบ้านบ้านอาถรรพ์แล้วนะคะค่ะ
สระบุรีไปช่วย
เขารายงานมาเป็นระยะครับตอนนี้ก็เลยขึ้นผนังแล้วครับ
ไม่บอกเขา ตอนถ้าเจออาจารย์เข้ามาหาที่
ได้ครับ
เดี๋ยวจะให้ไปติด
เออเนี่ยทีนี้ก็ถามเราว่าเขาตอนนี้เขายังไม่พร้อมหรอกที่จะปรับเรื่องแซกีนะแต่ว่าเขาบอกว่า มันเกิดจากตอนที่เขาไปลองไปทำที่อื่นมาแล้วมันไม่
อืม
work
อ่า
มันเสียหายทำไม่ได้
มันแก้ได้ไหมครับมันเสียหาย
คือ เวลาที่ทำผิดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดผล
อืม
เพราะเอาเลือดเอาทุกอย่างเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้น
ใช่ครับ เพราะถ้ามันส่งผลดี
มัน ก็เลยพลังมันมีทั้งดีและเสียไง
ครับ
ถ้าคุณไปอยู่ถูกที่ทำได้ถูกต้องมันก็ดี
อืม
แต่ถ้าคุณไปอยู่ผิดที่ยังไงคุณก็ต้องรับ
ถูก
มันก็ยังส่งคุณไป
เหมือนกรณีที่มีฮวงซุยที่เสียหายมันก็จะส่งผล
ก็ส่งกระทบไงเหมือนอย่างที่เราไปแก้ไง
อ่
ค่ะ
อืม
ที่พอเฮ้ยไปตรวจที่บ้านบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อันนี้มันเป็นผลจากฮวงซุย
า
อืม
อืม
ที่ตายกันแบบทุกปีทุกปีทุกปี
ค่ะ
อืม เออเนอะเพราะไม่งั้นมันดีมันจะได้อย่างเดียวได้ไงเสียมันก็ต้องได้ด้วย
คุณจะไปคิดแต่เอาดีอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าแซกีมันคือเครื่องมือ
ค่ะ
อืม
แต่ มันไม่ใช่คำตอบเดียวว่าพอทำแซกีแล้วจบมันจะต้องรู้ว่าไอ้แซกีนั้นตั้งอยู่ที่ไหน
อืม
อืม
ชัยภูมิเป็นยังไงแข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งข้ามปีข้ามยุคได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีข้อเสียหรือไม่มีข้อเสียก็ดูสิแม้แต่จักรจันทร์อาจารย์ยังต้องทำน้ำล้างอัปมงคลล้างอาถรรพ์เลย
อืม อืม
พูดง่ายๆว่าเราต้องดูแหล่งพลังงานของที่มาที่จะเติมให้แซกีถูกไหมคะ
อืม
ใช่คุณไปตั้งสถานีวิทยุแต่ไม่มีไฟ
อาจารย์
อืม
อืม
มันก็ส่งไม่ได้
<laughs> มันก็ส่งไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบได้เลย
ใช่ไหม คลื่นส่งไม่มี
อืม
เหมือนกับว่าอันนี้เป็นหม้อแปลงไฟแซกีเป็นหม้อแปลงไฟแล้วก็ดูซิว่าต้นกำเนิดพลังงานไฟ มาจากพลังงานปรมาณูพลังงานน้ำหรือพลังงาน
ก็นั่นน่ะมาได้แรงแค่ไหนคุณจะได้รับเท่าไหร่
ถ่านหินอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
มันถึงสำคัญไง
อืม
อืม
อืมเพราะฉะนั้น ซีซัวเลือกผลที่ออกเนี่ยมันก็บวก
มันก็ซีซัวมาแหละ
เออ
<laughs>
ไม่ใช่เอ้ยฉันกำลังจะทำแซกีสร้างขึ้นมาแค่คิดว่าลงหลุมแล้วขึ้นมาชัยภูมิอะไรก็ได้
เออ เออ
ไม่ใช่คิดอย่างนั้นห้ามคิดแบบนั้น
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือไม่ได้หมายความว่าทำไปแล้วถ้ามันไม่ดีมันจะไม่เสียถูกไหมคะมันไม่ได้เท่ากับศูนย์แต่มันจะเป็นบวกหรือลบแน่นอน
เอางี้ อ่ะดูนะ ทุกที่ ที่เราเปิดทำเซกี
อืม
ค่ะ
นะ ลองสังเกตดู เวลาเริ่มต้นเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดอาจารย์จะเห็นอาจารย์ผ่านไปอาจารย์เลือกที่อาจารย์บอกอาจารย์รักต้นไม้ตรงนี้
อืม
อาจารย์บอกอาจารย์รักต้นไม้ตรงนั้น
อืม
แล้วก็จะแหย่อาจารย์หรือจะแซวอาจารย์ว่าอาจารย์ไม่ได้ซื้อที่อาจารย์ซื้อต้นไม้
อืมครับ
อืม ค่ะ
เออ
เพราะอะไร
อืม
เพราะต้นไม้เป็นตัวบ่งบอกพลัง
อ๋อ
อืม อืม
เออ
เหมือนอย่างปีกจักเหมือนอย่างปีกจักจั่นไอ้ต้นไม้ในกรอบ
ค่ะเป็นดัชนีชี้วัด เป็นดัชนีชี้วัด
อาจารย์ถึงห้ามตัดเลยไงให้รักษาคงไว้และจะเห็นว่ามันจะต้องมีต้นหลักหลายๆต้น
ใช่
ซึ่งเป็นต้นที่สวยงามกว่าปกติเหมือนอย่างตรงแพะหยางน่ะ
อืม
ใช่ครับต้นมะขาม
ใช่
เห็นไหม
อ่าครับ
ต้นมะขามต้นนั้น
หรือว่าที่ปีกจักจั่น
หรือตรงช่วงหนิวสุยเห็นหรือเปล่าต้นที่มัน
มะขาม
อ่
เป็นเนิ
คู่
าใช่
นเป็นเนินขึ้นมาแล้วต้นใหญ่
มะขามคู่
นั่นน่ะนั่นคือสัญลักษณ์ของพื้นที่
อ๋อโอ้เดี๋ยวพูดแล้วขนลุกไอ้เพราะฉะนั้นตรงปีกจักจั่นไอ้ต้นฉำฉาใหญ่ๆที่มันกว้างๆนั่นด้วยนะ
นั่นแหละก็คือทั้งหมดเลยแล้วเวลาที่จะปลูกอ่ะเห็นไหมว่าจะต้องเดินแล้วเดินอีกขับรถแล้วขับรถอีกนั่งรถวนขี่รถจักรยานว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 นเพื่อดูทิศทางผลสะท้อนของพลังเหมือนอย่างเนี้ยเข้ามาปั๊บสะท้อนกลับ
อืม
พลังที่มันจะสะท้อนและทำให้พลังเนี่ยอยู่ในพื้นที่นานที่สุดมากที่สุดเพิ่มมากสุด มันไม่ใช่อยู่ดีๆอยากปลูกก็ปลูกมันไม่ใช่ถึงบอกไง
อืม
อืม
ทุกตารางนิ้วไง
อืม
อืม
เอออัศจรรย์
แล้วเห็นไหมพอปลูกไปถูกที่ปั๊บเนี่ย มันสวยเลยเข้าไปแล้วแบบ รู้สึกได้เลยทันที
ค่ะ
อืม
เข้าไปแล้ว รับพลังส่วนนั้นได้แบบว่า
มันต้องรู้สึกสิ
ออกมาแบบไหน
มันต้องรู้สึกสิมันไม่รู้สึกมันไม่ได้เหมือนอย่างเมื่อวานเนี่ย
อืม
ที่เขาให้ไปเลือกห้องอ่ะ
อืม
อ่า
ให้ไปตรวจว่าห้องจะโอเคไม่โอเคเห็นไหมล่ะความรู้สึกระหว่างห้องนั้นน่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะใช่ใช่
กับห้องเก่า
ถูกไหม
อืม
นับก็จริงป่ะ
อ่า
อืม
เอาแค่ระหว่างห้องนั้นกับห้องนี้ก็ต่างกันเยอะมากแล้วนะคะ
ห้องนี้ดีกว่า
ใช่ห้องนี้ก็ยังดีกว่า
อืม มันดูโล่งๆไป
แต่ห้องเมื่อวานไม่โอเค
อืมครับ
อืมมันบล็อก
อืม
ก็
อืม
พลังไว้
คือวัสดุที่ใช้ รูปแบบของการที่เขา ทำ
ค่ะ
สร้างขึ้นมาการออกแบบมันก็ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
หรือแม้แต่เนี่ยระหว่างเดินเดินที่จะไปห้องอ่ะ
อ่า
ดูที่ว่ามันบีบแค่ไหน
อืม
อ
อืมื
ม
บรรยากาศในการเดิน
อืม
ใช่
ถ้ามันดูเหมือนแฟลตเก่าๆดูเหมือน
ก็มันมีอย่างเกร็ดฮวงจุ้ยอยู่ข้อหนึ่งอย่างเช่นบานประตู
หอพัก ครับ
ทำไมบานประตูต้องมีลูกฟักทำไมจะต้อง
ค่ะ
สวยๆ
สวยๆ
อ่าตกแต่งให้
เออ
ทำไมถึงห้ามไม่ให้เป็นประตูที่ตีด้วยไม้อัดเฉย
โดดเด่น ค่ะ
เออ
อืม
ความซอมซ่ออาจารย์เคยบอก
ๆอ่ะ
มันก็จะชีวิตก็จะซอมซ่อ
พลังเห็นพลังก็ไม่เข้า
อืม
อืม
อย่างเมื่อวานห้องเนี่ยที่มันมีความเขาคิดแต่องศา
ใช่คิดแต่องศา
ว่าได้องศาแต่พอไปดูชัยภูมิมองลงไปเห็นวัดเบ้อเร่อเลย
อืม
ซึ่งมันสู้ไม่ไหวกับ
คือถ้าแพงกว่า
ค่ะ
นะเทียบกันบอกให้แพงกว่าตัดสินใจบอกอยากได้ถูกกว่าแต่ถูกกว่าแล้วพลังมันไม่โอเคมันก็
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่แพงกว่านี่ถือว่าเป็นการซื้อพลัง
อืม อืม
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้แล้วพลังเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยเราซื้อครั้งเดียวแต่ถ้าเผื่อมันใช่เนี่ย
มัน
มันมาตลอดเวลา
อ
อ่
อ่า
ื ม
า
เก็ตแล้ว
เหมือนแซกีก็เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะคุณ
อืม
อยากจ่ายหลักหมื่น แต่ชีวิตติดลบเอ
<laughs> แล้วเป็นหลักหมื่นหลักแสนหมดนั่นแหละ
อ ไม่ก็บอกว่าคือนึกออกว่าเปรียบเทียบไงเปรียบเทียบว่าที่อื่นเนี่ย
ถูกเลย
คิดว่าเฮ้ยง่ายสะดวกเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือน
ไม่เหมือนกัน
เมื่อเช้าพาพี่บีไปเดินเล่นเนี่ย พี่บีจักรจันทร์เขาบอกว่าเออมันก็จริงที่คุณรอนบอกนะว่าถ้าคิดว่าเป็นการลงทุนนะ อาจารย์ทำไม่คุ้มเลย หมายถึงว่าไม่คุ้มอาจารย์นะครับ
ใช่ หมายถึงการปรับพื้นที่เอยอะไรเอยสารพัดที่อาจารย์จะเติมให้เนี่ยนะ
การปรับพื้นที่
ทราบข่าวว่าล่าสุดนี่ด้วยการเติมต้นไม้เพื่อที่จะเตรียมรับงานวันเกิดอาจารย์เนี่ยนะคะ ก็จะหลักสิบแล้วนะคะวิ่งไปถึงหลักสิบแล้วนะคะ <laughs>
เออ
ก็
แค่เตรียมต้นไม้เองนะ
มันไม่ใช่เพื่อเรื่องอื่นนะแต่มันเป็นเรื่องของวิชาและผลงาน มันจะอยู่ตลอดไป
เออ
ทำไมจะต้องทำและให้คนมาด่า
เออ
โดยเฉพาะลูกศิษย์อ่ะ
เออ
อาจารย์อยู่มาจนถึงวันนี้ครึ่งศตวรรษแล้ว แล้วเรื่องอะไรอาจารย์จะมาทำให้ตัวเองเสีย
อืม
อืม
ค่ะ
อาจารย์โตมาได้เพราะวิชาแล้วทำไมอาจารย์จะไม่รักษาวิชาต่อไป
อืม
จะทำไปทำไม ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยอดอดอยากอยากต้องแบบ
อืม
หากินกับมันมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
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 มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้อาจารย์แบบดีอะไรขึ้นไปกว่านี้แล้วอ่ะ
ใช่ บอกว่าลงทุน
ที่ทำเนี่ยทำเพื่อรำลึกถึงในสิ่งที่อาจารย์เคยทำตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเฮ้ยประเทศนู้นประเทศนี้อาจารย์สร้างอะไรไว้บ้าง
อืม
แล้วมันมีโอกาสที่มันโชคดีที่ไหนแค่ไหนที่ทุกอย่างในโลกที่ทำไว้เนี่ยมันสามารถมารวมกันที่นี่ได้
อืม
อืมอืม
ซึ่งมีชัยภูมิที่นู่นมีชัยภูมิทำได้อย่างเดียวที่นั่นมีชัยภูมิทำได้แต่ที่นี่ทำได้ทุกอย่าง
อืม
เพราะมัน360องศามันไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่เป็นฮวงจุ้ย
ค่ะ
อื ม อืม
อืม
นะนี่ก็
วันนี้กระจ่างใจอย่างชัดเจน
อืม
สำหรับ
นี่ก็
ชัยภูมิโดยรวมแล้วก็แซกี
เราเรียกว่าเรา
ไปดูสิอ่ะเวลาไปแล้วไปดูสิ
คุยกัน
ทุกอย่างเนี่ยอาศัยต้นไม้เป็นตัวบ่งบอกเหมือนอย่างบ้านวรสาเนี่ย
ครับจริง
ต้นไม้สี่ต้นนี้ห้ามตัดนะ
อืม
อืม
แล้วอาจารย์เนี่ยก็ให้ที่เขาไป
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วบอกแล้วมันเป็นที่หวนช่างเพราะมันมีต้นไม้สี่ต้นเนี่ยคุณต้องรักษาไว้ถ้าคุณตัดไปสักต้นหนึ่งอาถรรพ์ทั้งหมดเลย
อืมหาย
อ๋
อืม
หายไปเป็นช่าง
อความเป็นเหมือนช่างหายไปเลย
หายไป อืม
มันบอกเลยว่าที่เนี่ยจะประสบความสำเร็จ
อืมใช่จริงผมเพราะว่าพออาจารย์พูดอย่างนี้ผมเก็ตเหมือนอย่างบ้านบัวไอ้ต้นประดู่ป่าใหญ่
อาจารย์ก็รักษาไว้ไง
ที่อยู่หัวมังกรนั้นอาจารย์ก็เก็บไว้
หรือตรงประตูน้ำประตูเมืองอะคุณดูดิต้นเบลเลอร์เลย
มะเดื่อ ต้นมะเดื่อ
อืม
อยู่ฝั่งมังกรเวลาหันน่ะ
ใหญ่ ครับ
ใช่
อืม
เท่ากับว่าต้นที่บ้านต้นที่บ้านบัวต้นนั้นก็จะเป็นตำแหน่งต้นไม้มังกร
ใช่
ถูกไหมคะของพื้นที่
อืม
ไอ้ต้นมะเดื่อนั่นก็
อืม
ตำแหน่งมังกรอยู่เหมือนกัน
ของบ้านเสือ
ใช่
อืม
เออโอ้ก็เออ
ค่ะ
เห็นไหม
เนี่ย
อืม
ห
ดี detail มีเยอะ
รือเวลาที่อยู่ที่แพะหยางไอ้ต้นมะขามใหญ่นั่น
มะขาม เออก็เป็นมังกรใช่เวลาหันออกมา
มังกร
ใช่
คือมันจะต้องมีเอกลักษณ์อะไรของมันนะที่บ่งบอกพลังแล้วเราจะรู้ได้ว่าเฮ้ยมันแข็งแกร่งแค่ไหน
ใช่ เออเฮ้ย
อืม
อืม
เพราะว่าต้นฉำฉาบ้านที่ปีกจันก็เป็นมังกรเหมือนกัน
อืม
อืมค่ะ กราบขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะที่รอหนู
นั่น
นะ
ให้ได้เกิดมาพบท่านอาจารย์ในชาตินี้
โอ้โห
ไม่นะที่อาจารย์ไม่ค่อยอยากจะพูดเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดเพราะอะไรเพราะคนที่ไม่รู้จริงเนี่ยเอาแต่ลอกเลียนแบบแล้วไปขาย
โห
อืม
อืม
เออก็
ค่ะ
ใช่
ลำบาก
แล้วก็ทำ
ไปอ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้อ้างอย่างนั้นแต่อ้างแล้วเวลาเราไปดูจริงๆมันไม่มีเลยมันไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อืม
เพราะความที่คนอื่นก็ไม่รู้ไง
อืม
ค่ะ
แล้วจริงๆมันคือการสร้างเวรกรรมแบบนึงนะคะก็ทำให้ชีวิตคนอื่นเขา
เขาไม่รู้เขาคิดเฉพาะหน้าไงเขาไม่
ตกต่ำ
อืม
คิดเขาไม่เหมือนเราไง
อยากทำก็ทำ
อืม
อืม
ค่ะ
อ่า
คุณ